100 บาทเจ้าข้าเด็กหญิงดวงทิพย์สิทธิแก้วทำบุญที่ดิน100 บาทเด็กหญิงเนตรทิพย์สิทธิแก้วทำบุญที่ดิน100 บาท โมทนานายวรเชษฐ์จำรูนสิริทำบุญที่ดิน100 บาทโมทนานายร้อง นางหิตยาแสงจันฉายทำบุญที่ดิน100 บาทเจ้าข้านายเดชารุ่งเรือง นายเดชารุ่งเรืองพิษนะและครอบครัวทำบุญ ที่ดิน100 บาทคุณสมโตแซ่ตั้งทำบุญสร้างโบสถ์100 บาทคุณวันชัยบัวผ่องจากสมุทรปราการทำบุญที่ดิน100 บาทโมทนา คุณวัฒนาเสวกจันทร์และครอบครัวจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีทำบุญที่ดิน100 บาทนางรงรถชาติบุตรทำบุญที่ดิน100 บาท